ผมเคน ฉัฐเมศนะครับ วันนี้มาทำนายดวงของ The Emperor Tarot นะครับผมเย่นะฮะอ่ะเดี๋ยวขยับนิดนึงก่อน มาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้ ศัตรูของคุณนะครับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับศัตรูของคุณนะครับมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะฮะและมาดูปฏิกิริยาของเขากันหน่อยก่อนอื่นเลยขอขายของก่อน ปี่เซียะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปี่เซียะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะและใครสนใจดูดวง หรือสนใจเรียนอ่านไพ่ทาโร่สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยเลขสิบสองฐานนพเคราะห์นะครับก็ inbox หาเคนได้เช่นกันนะครับคนเดือดร้อนเคนดูให้ฟรีนะมา มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอเช็คก่อนว่าที่ผ่านมานะครับศัตรูของคุณเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะ หรือเขาพยายามที่จะทำอะไรบ้างนะกับคุณ ลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะฮะมาดูกัน ห้าถ้วยนะครับ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกันมาก่อนนะครับ เป็นมิตรกันมาก่อน มีความผิดหวังเสียใจกันนะ มีการ หันหลังให้กันนะครับ มีความรู้สึกผิดหวังอาจจะเป็นทางคุณเนาะนะฮะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับคนคนนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันหรือเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่า พวกเขาอะนะ ดูไม่โอเคนะฮะ แต่คุณก็ พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่านะครับทำงานทำเงิน นะครับ คุณหันไปโฟกัสในชีวิตของคุณอะแต่พวกเขากลับรู้สึกว่า อยากจะเข้ามาดูมาเช็คชีวิตคุณดูดิขึ้นอัศวิน นะครับ อัศวินถือไม้เท้าเขาอยากดูอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณนะครับ แล้วคุณกับเขาอะนะเคยตัดจบกันมาก่อนก่อนหน้านี้มันมีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะฮะหรือเป็นคนที่เคยรู้จักกัน แล้วมันมีความรู้สึกที่เอ่อ ที่ดีต่อกันหรืออาจจะเคยทำอะไรร่วมกันมามีการ พบปะพูดคุยสังสรรค์ร่วมกันมาก่อนนะครับทีนี้มันมีปัญหาบางอย่างนะฮะ เรื่องความไม่ถูกต้องความไม่พอใจบางอย่างเลยทำให้ ศัตรูคุณกับคุณเนี่ยมันมีการตัดจบกันไปนะฮะ มีการ ลงมือทำบางอย่างด้วยนะจากทางฝั่งของศัตรูคุณนะครับ เหมือนว่าตัวคุณเองอะ กำลังก้าวหน้านะฮะ ทางฝั่งเขาก็ เหมือนลงมือทำบางอย่างกับคุณ ขัดแข้งขัดขานี่แหละนะฮะ ใช้พฤติกรรมบางอย่างเพื่อที่จะเบรกคุณเอาไว้นะฮะ มีการที่จะใช้คำพูดด้วยเนาะ เสียดแทงคุณนะครับ บางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่ามีปากเสียงกันเลย ไม่ว่าจะในโลกออนไลน์ก็แล้วแต่มีการใช้เฟซปลอมหรือมีการปั่นป่วนในโลกออนไลน์นะฮะพยายามที่จะใช้วิธีการเสื่อมๆนะครับในการพูดในการที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อุ้ย ทำไมฉันดูด้อยค่าจังเลยอะนะ อยากให้คุณรู้สึกแบบนั้นแต่ไอสิ่งที่พวกเขาทำนะคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่ามันตลกมากกว่านะมันดูแบบ ไม่มี ไม่มีแก่นสารดูไม่มีประโยชน์กับส่วนรวมดูไม่มีประโยชน์กับตัวพวกเขาเองด้วยซ้ำนะฮะ แล้วพอพวกเขาทำอย่างนั้นนะพวกเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหฉันแฮปปี้จังเลยนะฮะ รู้สึกแบบมีความสุขกันนะครับ แต่คุณเนี่ยก็ รู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีประโยชน์กับชีวิตคุณเลยนะครับทีนี้ The Devil ออกอีกคนพวกนี้นะฮะ ทำอะไรไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ในบริษัทหรืออยู่ในองค์กรเดียวกันต้องระมัดระวังเรื่องของการทำผิดกฎบริษัทหรือการทำผิดกฎหมายนะครับ เป็นกลุ่มคนที่ทำอะไรเทาๆดำๆนะ เป็นบุคคลที่น่ากลัวนะ นะ ระวังกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดนะครับระวังกลุ่มที่ใช้อิทธิพลมืดในการข่มเหงรังแกกันนะ คนพวกนี้นะไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะ โจรนะครับเหมือนโจรนั่นแหละสำหรับผมนะคนพวกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วผมก็จะบอกว่าลูกดวงไม่ต้องกลัวใช้ความถูกต้องดำเนินไปนะฮะ <coughs> มีการอาจจะใช้ สิ่งสกปรกคุณไสยมนต์ดำด้วยนะแต่พวกเขาเนี่ยนะไม่ค่อยมีจิตใต้สำนึกเท่าไหร่นะ เหมือนคนหน้าด้านหน้าชาไปแล้ว คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันดูดีฮะดูฉลาดนะครับ ดูว้าวดูยิ่งใหญ่แต่จริงๆมันไม่ใช่ นะ คือคนเราถูกสั่งสอนมาอย่างดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เราสั่งสอนเรามาเนี่ยเราก็ต้องจำไว้บ้างนะครับนำมาปฏิบัติใช้บ้าง นะฮะพอคนเขาแกล้งโง่หน่อยเอาใหญ่เลยทีนี้ เหมือนเหมือนลิงได้ฉิงฮะตีฉิงตีฉาบใหญ่เลยทีนี้ฮะ ไอเราก็แกล้งโง่ไปใช่ไหมฮะลูกดวงส่วนใหญ่แกล้งโง่นะไม่ได้ทำเป็นรู้หรอก พอแกล้งโง่ปุ๊บพวกนี้เหมือนตีฉิงตีฉาบอะนะฮะ ไปกันต่อนะฮะ มาดูกัน ศัตรูของคุณเคยทำอะไรกับคุณอีกนะฮะ และปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไร มาดูกันก่อนว่าเขาเคยทำอะไรกับคุณอีกที่ผ่านมานะฮะ โอ้โห ห้าไม้เท้า ชิงดีชิงเด่นนั่นแหละนะฮะ มันเป็นความไม่ยอมรับบางอย่างนะนะ คนเราพอมันเกิดความไม่ยอมรับบางอย่างนะครับ มันก็จะรับไม่ได้นะครับ คนเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงไปนะครับ เล่นตามกติกา เล่นตามเกม อย่าออกกฎ อย่าออกนอกเหนือกฎหมาย นะครับ ไม่เอา นะครับ อย่าฉ้อโกง อย่าฉ้อราษฎร์บังหลวง ไม่ดี ไปกันต่อครับ สี่ดาบ คุณก็แบบ จริงๆคุณก็ถือว่าเจอสถานการณ์นี้นะ มันก็บอบช้ำนะ นะครับ แต่คุณ พอคุณพิจารณาลึกๆแล้วอ่ะ คุณเห็นว่า มัน มันไร้สาระ <laughs> นะฮะ มันเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับ เนี่ยเจ็ดดาบอีก โอ้โห คนพวกนี้นี่มัน เหลืออดเหลือทนจริงๆ <laughs> เจ็ดดาบออกอีกแล้วนะฮะ เขาเหมือน มันอย่างนี้ครับลูกดวง ผมจะต้องบอกแบบนี้ ถ้าเกิดเจอสถานการณ์บางอย่างก็ให้อโหสิกรรมกันไปนะครับ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานะครับ แล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีนะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเลิศประเสริฐศรีนะนะฮะ เจ็ดดาบนี่คือไพ่ของคนแบบเหลี่ยมจัดอะนะฮะ เล่ห์เหลี่ยมอะนะครับ พวกเขาก็อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็อาจจะไม่ได้รับความจริงใจต่อกันหรอกนะฮะ โอ้โห คนพวกนี้ทำอะไรผิดกฎหมายจริงๆ ระวังพวกมิจฉาชีพ ระวังพวกพ่อค้ายาเสพติด พวกอิทธิพล พวกวางอำนาจบาตรใหญ่อะนะ นะฮะ คนพวกนี้นะครับ ไม่ ไม่ต้องไปให้ค่านะ ไม่ต้องไปให้ราคา แค่เขาจะดำรงตัวเองให้อยู่ในสังคมแบบมีประโยชน์เนี่ย เขายังทำไม่ได้เลย นะฮะ ผมขอใช้คำว่าสุนัขขี้เรื้อนแล้วกัน ไปกันต่อครับ คลิปนี้อาจจะเดือดนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ดูกันต่อ คุณเห็นสถานการณ์ทุกอย่างแหละ แต่คุณก็มองด้วยความสม- สมเพชอะ <laughs> มองด้วยความเวทนานะครับ มัน มัน ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คุณรู้ทุกอย่างนั่นแหละ เขา พอเขาคิดว่าคุณทำเป็นไม่รู้เนี่ย เขาคิดว่าคุณไม่รู้จริงๆนะ นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ หลังจากนี้นะ มันกำลังจะมีเรื่องของความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับ เขาต้องระวังกันให้ดี แต่สิ่งที่เขาเห็น และเจ็บปวดที่สุดเนี่ย ก็คือความเป็นจริงนะครับ พวกเขาก็เครียดนะ อาจจะมีอาการทางจิตอ่อนๆนิดนึงด้วยนะครับ ระวังคนที่ใช้ยาเสพติดหรือพวกที่ใช้ยาเกินขนาด หรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวลนะครับ เลยทำให้เขาเนี่ยมีอาการแบบเนี้ยนะ พอมีอาการแบบนี้ปุ๊บ เขามาถ่ายทอดให้กับผู้อื่นเป็นพลังงานลบนะครับ พอคนที่เขารับไปเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า อ้าว ทำไมเธอถึงเป็นกับฉันแบบนี้นะฮะมันทำให้อยู่ใกล้แล้วมันปวดหัวนั่นเองนะ ห้าดาบ คุณปวดหัว <laughs> เห็นไหมถ้าปวดหัว คุณงงนะครับว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอนะ คุณก็นั่งคิดพิจารณาคุณดูรูปนี้นะ เอ๊ะ มันมีจริงๆเหรอเนี่ยคนแบบนี้เอ๊ะฉันเพิ่งเคยเจอนะคนแบบนี้ทำไงวะเนี่ย <laughs> นะฮะ นี่แหละครับมันมีทุกอย่างนั่นแหละโลกใบนี้ไม่มีอะไรเกินคาดเกินหมายหรอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ คนเราชั่วได้ก็ดีได้ก็หวังว่าพวกเขาจะสำนึกในสักวันหนึ่งนะครับ จะเป็นคนดีในสังคมนะครับ จะทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นบ้างนะครับ คนเราเนี่ยถ้าเอาแต่ได้เอาแต่เอาเอาแต่ยึดนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณก็จะไม่ได้ความเป็นตัวคุณด้วยนะชีวิตของคุณก็จะรักษาไม่ได้ดำรงไม่ได้นะครับ ยิ่งหลงระเริงเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่อ่ะมาดูกันต่อ มาดูกันว่า ปัจจุบันนี้พวกเขารับกรรมกันในเรื่องที่เขาทำกับคุณเนี่ยอย่างไรบ้างนะ เขารับกรรมกันอย่างไรบ้างนะ มันก็พูดตรงๆเลยนะครับขอใช้คำแบบนี้เลยว่าเป็นที่น่ารังเกียจนะครับ ใครเห็นเขาก็ไม่อยากอยู่ใกล้หรอกนะครับ เอาคนดีๆเนี่ยคนที่เขาดีๆกันนะฮะ ไม่เอาแบบพวกเขาที่เป็นประเภทเดียวกันนะไม่เอานะเขาเป็นคนส่วนน้อยในสังคมนะครับ ใครก็รังเกียจนะครับคนมีตำแหน่งใหญ่โตคนมียศถาบรรดาศักดิ์ใครอยากจะไปยุ่งกับคนพวกนี้นะนอกจากคนประเภทเดียวกัน ใช่ไหมฮะ ไปไปกันต่อ ปัจจุบันนี้เขารับกรรมอย่างไรอีกนะ เขาก็ อึดอัดกดดันนะครับมันเป็นความอึดอัดกดดันบางอย่าง คนพวกนี้เขาจะมี อีโก้ความหลงตัวเองนะ เขาจะหลงตัวเองกันนะฮะว่าประเสริฐศรีนะครับแต่จริงๆแล้ว มัน คนเราดีดีจากใจนะครับดีจาก วุฒิภาวะทางอารมณ์ดีจาก อี คิว นะครับ ดีจากจิตใต้สำนึกนะครับคนเราเนี่ยสำคัญที่จิตที่จิตใต้สำนึกนะครับผมจะบอกให้ฟัง ถ้าไม่มีจิตใต้สำนึกนี่ก็หมาตัวหนึ่งอะนะครับผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า บางคนไม่มีจิตใต้สำนึกเลยนะครับ The Tower นะครับ พวกเขาต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะฮะที่พวกเขาก็ตั้งตัวไม่ทันอาจจะเป็นการเงินปัญหาชีวิตครอบครัว ปัญหาสุขภาพ <coughs> นะฮะหรือที่อยู่อาศัยที่เคยอยู่ มัน มันไม่ได้จรรโลงใจอะ มันมีแต่ปัญหานะครับคนรอบตัวก็มีแต่ปัญหาเนี่ยสิบดาบ ทำกับคุณอย่างไรก็ได้รับแบบนั้นแหละนะฮะ เต็มๆนะครับทำอย่างไรได้รับแบบนั้นแหละ เวรกรรมตามสนอง เขาก็มีเรื่องเครียดกันเยอะนะพวกนี้นะครับ โอ้โหสามดาบ เขาผิดหวังนะ โอ้โหตึงเปี้ยผมบอกเลย คลิปนี้ ไม่ผิดหวังที่ถ่ายตอนเช้านะ คนพวกนี้ก็ เหมือนจะต้องเจอกับความสัมพันธ์ที่ เสียบแทงกันนะฮะขี่กันซ้อนกันนะฮะ ซ้อนกัน มันเป็นอะไรที่ไม่ ไม่ใช่วิถีของคนที่เขามีปัญญานะไปกันต่อครับ บางคนเนี่ย ศัตรูของคุณเนี่ยกำลังต้องคดีด้วยนะขึ้นโรงขึ้นศาลโดนคดี <coughs> โดนคดีความนะครับบางคนนะครับลูกดวงบางคนที่เป็นเป็นเคสหนักๆศัตรูของคุณเนี่ยป่วยเลยนะ บางคนนี่เอาพูดตรงๆว่าไพ่เดทก็คือเดทอะนะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงชีวิตที่สังขตายนะต้องแก้ปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะมันเกิดจากผลกรรมที่ทำกับคุณนั่นแหละนะ ทุกวันนี้นะครับ น่าชื่นอกตรมนะครับคนพวกนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ เหมาะสมแล้วล่ะเวรกรรมยุติธรรมเสมอไปกันต่อครับ ในระหว่างที่ชีวิตคุณไปได้เรื่อยๆนะ คนพวกนี้เขากลับ ตกต่ำลงทุกวันนะครับ มาดูต่อ มาดูกันนะครับว่า ปัจจุบันนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรนะดูความแตกต่างพลังงานนะฮะโอ้โห The Lover นะคุณมีแต่คนรักนะครับ คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่จริงใจด้วยซ้ำนะครับ คนที่เขารักคุณจากใจจริงนะฮะ คุณมีแต่คนเอ็นดูมีแต่คนเมตตาพลังงานคนละเรื่องผมบอกเลยนะครับ คนเราเนี่ยมองจากตาเปล่าก็รู้นะคนไหนที่เขาเป็นอะไรยังไงนะมันมองมันมองจากตาเปล่าก็พอรู้ได้เนาะไปกันต่อครับ The Emperor คุณมั่นคงขึ้นในหน้าที่การงานการเงินคุณดีขึ้นด้วยนะครับ มันเป็นผลที่คุณได้รับจากการกระทำของคุณเองนะต่อไป Wheel of Fortune คุณอยู่ในช่วงที่โชคชะตาคุณมัน มันกำลังหมุนตัวคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะฮะ แล้วมันไม่สามารถที่จะฝืนโชคชะตาได้ นะครับไปกันต่อครับพลังงานคนละเรื่องเลยนะฮะแค่สี่ใบแรกไปกันต่อ สามถ้วยนะฮะ คุณได้เจอ connection ใหม่ๆกัลยาณมิตรที่ดีนะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังแบบเฉลิมฉลองนะครับอาจจะมีการกินเลี้ยงมากขึ้นมีการกินอาหารมากขึ้นหรือมีการที่จะ มีการแบบทำอาหารกินในครอบครัวมากขึ้นหรือตัวคุณช่วงนี้กำลังเจริญอาหารนะครับ ต่อไป The Chariot นะครับ คุณมีโอกาสได้เดินทางนะครับ มีโอกาสได้ออกรถด้วยนะครับบางคนอาจจะมี แผนในการออกรถคันใหม่นะครับ ดูต่อ สามเหรียญ คุณโฟกัสเรื่องเงินและคุณมี หลักยึดแล้วในเรื่องของการเงินซึ่งมั่นคงกว่านะครับโอ้โหสเต็งคนละเรื่องครับผมบอกแค่นี้แหละ พวกเขาจะลงเหววันไหนก็ยังไม่รู้นะครับ แต่คุณเนี่ยมัน รากฐานพื้นฐานมันต่างกันนะ พื้นฐานจากความคิด สู่กายภาพนั่นเองนะ คนเรานะอย่าไปดูที่ภายนอกนะ ความสามารถมันวัดกันที่การกระทำนะครับ ไปกันต่อ บางคนพูด ร้อยเล่มร้อยดาบเล่มเกวียนนะฮะก็ ไม่ลงมือทำก็เท่านั้นนะ เราต้องทำให้จริงแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่ารอโชคชะตานะลูกดวงไม่เอาลูกดวงเคนนะส่วนใหญ่เป็นคนที่ลงมือทำจริงนะครับ ทำงานก็ทำจริงไปกันต่อมาดูหน่อยครับว่า อนาคตที่กำลังจะมาถึงของคุณนะครับ เป็นอย่างไรนะ The Hierophant นะครับ คุณนะถูกต้องดีงามขอใช้คำว่าถูกต้องดีงามเสมอ ต้นเสมอปลายแล้วกันนะ ปัจจุบันอนาคต โอ้มันจะมีพิธีมงคลสมรสนะครับหรือมีโอกาสได้เจอคู่แท้มีโอกาสได้ ความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะหรือมีโอกาสได้ทำ เอ่อขึ้นบ้านใหม่นะครับหรือ ได้รถใหม่ ได้ มีโอกาสได้ไปเจอสถานที่มีการซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านนะครับเหมือนคุณน่ะกำลังจะอยู่ในจุดที่มันจะต้องก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะ ในอนาคตโอ้โหความยุติธรรม คนมีคดีความชนะแน่นะครับไม่ต้องห่วง อ่ะไปกันต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันคุณอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ คนพวกนี้เขาก็โดนสิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานนะเขาอาจจะไม่รู้ตัวกันหรอกนะครับบางทีเขาก็เข้าข้างตัวเองกันไปกันต่อครับ Strength นะครับ คุณเข้มแข็งอะนะ โอ้โห The Emperor ตึงเปี้ยผมบอกเลย คุณมันเหมือนว่าคุณมีแววอะนะครับชีวิตคุณมันมีแววอยู่แล้ว คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงมีรถมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสต่างๆเข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เขารักคุณอยู่แล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่เขามีในเรื่องของวุฒิภาวะเขาจะมองออกนะครับว่า คนไหนจริงใจคนไหนประจบสอพอนะครับไปกันต่อ มาสรุปนะครับให้ไพ่แนะนำหน่อย ช่วงนี้ควรทำอย่างไรบ้างนะครับคุณ ช่วงนี้คุณควรทำอย่างไร King of Swords นะครับ เอ่อก็มีกำแพงนิดนึงนะฮะใครเข้ามาก็ดูดีๆนะครับ เหมือนว่าป้องกันหน่อย กับบุคคลหรือผู้คนที่เข้ามาใหม่ๆหรือเช็คแล้วก็สแกนให้ดีนะ Wheel of Fortune นะครับ คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางของโชคชะตานะครับ งานคุณจะดีมากนะครับ เหมือนว่าตอนนี้ให้โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินโอ้โห ดาบ ไม้เท้าเหรียญ เอ่อนี่เด็กเหรียญเนาะโอกาสมันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามานะครับ โอกาสโอกาสในเรื่องใดดูซิ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะครับโอกาสใหญ่โอกาสทอง โอกาสในเรื่องใดไหนดูหน่อย อืม all the star นะครับ มันเป็นอนาคตเลยแหละนะครับเป็นอนาคตของคุณเลยแหละ โอ้โห The Emperor ออกอีกแล้ว เพราะว่าอนาคตคุณนะมันต้องเป็นคนที่มั่นคงมากๆนะครับเป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้นำเป็นคนชั้นนำเป็นบุคคลที่มีในเรื่องของความสำเร็จแบบโดดเด่นโอ้โห The Lover มีคนรัก เหมือนที่คุณให้ความรักกับผู้อื่นนั่นแหละนะเอามาสรุปไพ่นางฟ้าแล้วเดี๋ยวเคนจะปิดคลิปแล้ว ดูหน่อยไพ่นางฟ้าอยากแนะนำว่าไงฮะ มีคำถามบางอย่างในหัวใจคุณมากมายแต่โปรดมั่นใจเถอะนะฮะ โปรดมั่นใจในตัวเองเถอะนะฮะไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรเยอะ ให้มีความสงบสุขภายในใจนะฮะ เชื่อใจนะครับ ให้เชื่อใจ ให้เชื่อใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เชื่อใจพลังของตัวเอง ให้เชื่อใจในพลังอำนาจของผลบุญผลกรรมนั่นแหละนะ เอามาอีกสี่ใบให้ข้อความ โอ้โอ้โอ้ สี่ใบ ดูหน่อยว่า สรรพสิ่งในโลกใบนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ รักคือคำตอบนะครับ โอ้โห คุณเป็นพลังงานของความรักอะนะ ใครเข้ามา พังพลาดกับคุณนี่ ถือว่าพลาดจริงๆนะครับ แก้ยากด้วย การที่ทำกรรมกับคนที่ดีเนี่ย น่ากลัวกว่าโดนคุณไสยอีก ผมบอกเลย I want to start เหมือนอยากให้คุณมีครอบครัวที่มั่นคงนะครับ จักรวาลอยากให้คุณมีครอบครัวที่ดี มีครอบครัวที่มั่นคง มีชีวิตที่ก้าวหน้านะ เหมือนว่า โอ้โห สิบสิบอะนะ เหมือนทุกอย่างอะ มันจะถูกเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา เรื่องการเงินนะฮะ คุณลองสังเกตตัวคุณดีให้ดีนะ คุณมักจะได้โอกาสและโชคดีอยู่เสมอในเรื่องของการเงิน เงินเข้าตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ